ใจครับ เธอเป็นอ่านักเรียนนะครับนักศึกษาที่กำลังศึกษาในสาขาการจัดการกีฬานะครับมหาวิทยาลัยกริฟฟิธประเทศออสเตรเลีย แล้วก็เธอเนี่ยนะต้องเขาเรียกว่า
ออกไป
โจโจ้ไม่ให้เล่น
ทำงาน ทำงานพาร์ทไทม์ครับในซูเปอร์มาร์เก็ตตลอดทุกอาทิตย์เป็นเวลา
เอาใหม่ใหม่พอลองจิ้มใหม่แล้ว
3 ปี
จิบ
จนสามารถเก็บเงินแล้วก็
ค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้ม
เอ๊ะ
มาลุยโอลิมปิกเกม
ว้าย
อ้าวเราได้ไงอะ
ในครั้งนี้ได้แม่ต้องบอกว่า
มันได้
สุดยอดจริงๆกว่าเป็นนักกีฬาคนนี้นะฮะอ่ะมาถึงบ้านของเขาเรียกว่าคลิปปิดท้ายคุณผู้ชมครับ
ไง
หมู่บ้านนักกีฬา หลายคนอิจฉาว่า โอ้โหดูแล้วน่าอยู่เหลือเกินอยากเป็นบ้างเลยครับนี่เขาบอกว่าบรรยากาศมันชิลเหลือเกิน
เอ้ย อ้า เออ
อย่างนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ยากไหมฮะ ครับ
โจโจ้ห่วงไม่ให้เล่น
เขาเรียกว่า ไม่ต้องใส่แมส
อันนี้ของโจโจ้นะ ห้ามเล่นนะ
เล่นกีฬาออกวิ่ง
ห้ามเล่นบอกว่าอย่าเล่น Pop It ของโจโจ้
ทุกคนที่เห็นตรงนี้นะ นี่คือนักกีฬาโอลิมปิกหมด ครับ หลายคนบอกโอ้โหชีวิตดีจังเลย
จะเล่นได้
อยากเข้าไปอยู่ในนี้ เพราะมันปลอดภัย
เอ้ยเป็นจุดที่ยากที่สุด
ปลอดเชื้อ วันนี้เลยมีประเด็น.